มีดพกสั้นทรงสวยนะครับผมเล่มนี้สินค้ามาพร้อมซองหนังแท้นะครับ แกะลายสวยๆนะครับ ยาวแบบครึ่งด้ามนะครับผม แกะลายทั้งสองฝั่งนะครับผมหนาๆเลยนะครับไม่มีทะลุแน่นอน มีหมุด ตัวล็อกกระดุมนะเป็นหมุดรูปดอกไม้1ตัวนะครับผมด้านหลังมีที่ร้อยเข็มขัดพร้อมพกพานะครับ สวยเกรดพรีเมียมนะครับเล่มนี้ยาวรวม 10.7 นิ้วนะครับ เหล็ก SKD-11 นะครับ แข็งแรงทนสนิมนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะครับผม กว้าง 1.3 นิ้วสันหนา 4.5 มิลนะครับผม slope 3 มิลทรงสวยนะครับ laser number ที่สันนะครับผม ด้ามจับประกบเลสนะครับ มีเส้นสีดำนะครับ ไม้ rosewood นะครับผมสวยลายสวยๆนะครับ แต่ละเล่มจะลายไม่เหมือนกันนะครับผม ปิดท้ายด้วยไม้มะเกลือนะครับผม สีดำมีลวดลายนะหมุดโมเสสตัวใหญ่ๆนะครับผม สองฝั่งนะครับ เกรดพรีเมียมแกะลายนะครับผม แข็งแรงน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักแค่ 250 กรัมเท่านั้นนะครับผม พกพาง่ายนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ คมกริบทรงสวยนะครับเล่มนี้ นี่ครับเฟี้ยวจัดนะครับผม ขนาดกำลังสวยนะครับ 10.7 นิ้วใบ 5.7 นิ้ว คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับผม รับประกันให้นะครับ ถ้าไม่คมคืนเงินให้เลยนะครับผม สินค้าพร้อมซองมีกล่องให้อย่างดีนะครับผม ราคาเบาๆนะครับ 950 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ แอด Line นะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะครับ @MANHK นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับผม เบอร์โทร 099-021-3034 950 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง ถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ